เพาะเม็ด เซียนท้อกันค่ะนะคะ เนี่ยเราก็จะเอาเม็ดนะคะ เม็ดของเซียนท้อนะคะ เนี่ยค่ะ เอามากระเทาะเปลือกให้ เปลือกแข็งๆเนี่ยออก นะคะ ให้แตกนะคะ เวลางอกนะคะ ก็จะได้งอกง่ายและก็งอกเร็วนะคะ การเพาะเมล็ดเซียนท้อ นะคะ ซินแสไฮนะคะ ก็ชอบปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็แกะอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แกะเอาเปลือกออกค่ะ เนี่ยก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้ค่ะ นะคะ เพาะต้นไม้ไว้นะคะ ก็ไว้ปลูกที่สวนค่ะ เพราะว่าซินแสไฮนะคะ ก็ ปลูกต้นไม้นะคะที่สวนนะคะ ก็จะมา ฝึกเพาะกันนะคะ ก็เป็นงานอดิเรกนะคะ เวลาเราว่างๆนะคะ ก็มีความสุขดีนะ เวลาเราได้ปลูกต้นไม้ได้ทำอะไรนะคะ มันอยู่กับต้นไม้ทำให้เรามีความสุขจิตใจเราแจ่มใส นะคะ หลังจากเรากระเทาะเปลือก เซียนท้อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ค่ะ นะคะ พอหลังจากนั้นเราก็จะมา ใส่ ทำการปลูกด้วย ดินค่ะ นะคะ ก็ดินใส่ลงไปเลยนะคะ ถุงหนึ่งก็ จะใส่หลายเม็ดหน่อยเพราะว่า ให้มันงอกก่อนแล้วเราก็ค่อยมาแบ่งแยกถุงอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้คัด ต้นนะคะว่าต้นไหน แข็งแรงไม่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ใส่เลยไป ลงไปเลยค่ะ จิ้มลงไปเลยค่ะ นะคะ เม็ดใหญ่มากนะคะ ก็น่าจะประมาณ1อาทิตย์นะคะ1อาทิตย์ ก็น่าจะงอกนะคะ แล้วก็ กลบดิน แค่นี้ค่ะ ก็เสร็จแล้วในการเพาะต้นเซียนท้อนะคะ ปลูกไว้ที่สวนกันบ้างนะคะ ต้นเซียนท้อนะคะ มีประโยชน์นะคะ มีสรรพคุณมากมาย แล้วก็เป็นผลไม้ที่ชื่อมงคลนะคะ แล้วก็ สามารถนำไปไหว้เจ้าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นต้นเซียนท้อนะคะ ที่ได้เพาะเมล็ดไว้นะคะ ต้นเซียนท้อก็เริ่มโตแล้วนะคะ นะคะ อันนี้ต้นเซียนท้อค่ะ เนี่ยต้นเซียนท้อนะคะ ค่ะ ก็ยังไม่แบ่งแยกนะคะในต้นเซียนท้อก็เพาะไว้ นะคะ เอาไว้ปลูกที่สวนเหมือนกันนะคะ ต้นเซียนท้อค่ะ ค่ะ เพาะเมล็ดนะคะ